ก็ เราก็คือคุยกันไปเรื่อยๆครับคือเราก็ต้องยอมรับอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกคือเราก็คบกันนะครับครับผม
ใช้คำว่าแฟนได้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เราก็ไม่อยากพูดเต็มปากขนาดนั้นคือเราก็เหมือนแบบเราก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมคือเราก็หนึ่งคือผมเองผมก็เกรงใจคุณพ่อคุณแม่เขาเราก็ไม่อยากไปพูดว่าเขาเป็นแฟนเราอะไรขนาดนั้นก็คือเหมือนแบบให้ศึกษากันไปทั้งสองฝ่ายครับ
พูดถึงความรู้สึกวันนี้นะคะได้มาแถลงข่าวเปิด EP เป็นทางการแล้ววันนี้
ก็วันนี้ก็ถือว่าดีใจมากครับผมในชีวิตก็ถือว่ามันเป็นทางการอย่างเรียบร้อยก็คือวาง5เพลงทุกคนก็คง ได้ครอบครองกันแล้วคงได้เปิดดูแล้วคงหวังว่าคงชอบกันนะครับดีใจมากครับ
ก็จริงๆพวกเราทุกคนก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีวันนี้ครับจากที่เรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาวันนี้มันมาถึงตรงนี้ได้ก็ ยากลำบากพอสมควรแต่ก็ วันนี้เห็นทุกคนมากันเยอะมาก พี่ๆนักข่าวมากันเยอะมากแล้วแฟนเพลงเราก็เยอะมากเลยเราโอ้ดีใจมากครับแล้วก็ ตื้นตันใจมากครับ มีอะไรไหม
พี่หมู
พูดไปหมดแล้วครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับ
พี่กบอ่ะ
เป็นภาพที่ผมไม่เคยนึกมาก่อนว่าจะมีอีกครั้งหนึ่งครับและซึ่งเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มาก ก็มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของวงเล็กๆวงหนึ่งครับเราก็หวังว่าเราจะมีอัลบั้มต่อไปอัลบั้มที่8ที่9ที่10ต่อไปก็หวังว่าเราจะได้เจอกับพี่ๆทุกคนอีก เรื่อยๆครับครับ
ครับผม
เรียกว่าแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมานี่โอ้โหแบบติดฮิตติดชาร์ตตลอดเลยกับอีกตอนนี้ปล่อยมา3
3เพลงแล้วครับผม
กับอีก2 เพลงที่เหลือเราคาดหวังยังไงบ้างไหมคะจะดังเหมือน3เพลงแรกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพลงที่เราจะปล่อยต่อก็คือจะเป็นเพลงตรีเพื่อชีวิตนะครับก็ความคาดหวังก็คือ ผมอยากให้เราให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่เราพยายามทำทั้งหมดก็คือเพราะเรารักดนตรีมากแล้วก็ ที่เรายังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะดนตรีจริงๆคือมันอาจจะไม่ใช่เพลง แบบว่าฮิตหรือว่าเพลงฟังง่ายหรืออะไรเงี้ยแต่เราเลือกเพลงนี้เพราะว่ามันมีความหมายแล้วก็มี
เออ
คุณค่ากับพวกเราทั้ง5คนแล้วถ้ามันจะไปมีคุณค่ากับนักดนตรีท่านอื่นอะไรเงี้ยเราก็ยินดีแล้วก็ดีใจมาก แต่ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็คงจะปล่อยตามกันมาอีกเพลงหนึ่งก็เพลงทนไม่ไหวอะไรใช่ครับก็วันนี้ก็ทุกคนก็ได้ฟังกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในการร่วมงานกับนักร้องนำคนใหม่ครับพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็การร่วมงานกับนักร้องนำคนนี้เนี่ย ก็ต้องมีขนมหวานเยอะมากในการเลี้ยงดูเขาแล้วก็
อืม
จริงๆจริงๆดีครับเจ๋งก็เป็นคนง่ายๆแล้วก็ตั้งใจทำงานคือ ภาพที่เราจะได้เห็นก่อนคอนเสิร์ตคือเจ๋งเขาจะตะโกนอะไรตลอดเวลาในรถตู้เพื่อวอร์มอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นภาพที่ ถ้าผมเป็นนักร้องผมก็คงไม่ขยันขนาดนี้แต่เจ๋งเขาทำทุกครั้งแล้วก็ ทำด้วยความแบบอยากทำอะไรเงี้ยผมว่าการได้ร่วมงานกับคนที่ตั้งใจ แล้วก็มีความ เขาเรียกอะไรมีพลังงานที่เยอะมากก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากอะไรเงี้ยครับก็ ส่วนตัวแล้วผมว่า พวกเราโชคดีนะที่เจอเจ๋งอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเจ๋งโชคดีอะไรเงี้ยแต่ สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมโชคดี
อืม
นะที่รัก
อ่ะ
อืม
แล้วเจ๋งนะคะเจ๋งนะคะคลายความกดดันบ้างเนี่ยคะที่มาร่วมงานกับพี่ๆเทพขนาดนี้
คือต้องยอมรับว่าอย่างแรกคือผมกดดันมากตั้งแต่เข้ามาครับก็พอท้ายสุดแล้วคือเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็วันหนึ่งพี่ๆเขาก็บอกว่า คือ เราไม่ต้องไปนึกถึงคำว่า Big Ass คำว่าใหญ่โตอะไรของพี่ๆเขาเราก็เหมือนวงดนตรีที่ เริ่มกันใหม่ฮะเราก็คิดมันก็เริ่มกันใหม่จริงๆแล้วก็ผมเองก็มีความสุขดีครับเวลาเล่นดนตรีอยู่ด้วยกันมันไม่ได้มากังวลถึงเรื่องว่า จะต้องแบบทำให้ดีหรือว่าอะไรคือปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติด้วยฮะเล่นดนตรีแล้วขอให้เรา5คนเล่นอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขบนเวทีแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ มีความอยากที่จะออกมาเล่นดนตรีด้วยกันแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วครับ
กับ5เพลงนี้กับอัลบั้มนี้อยากจะสื่ออะไรกับแฟนๆบ้างคะ
ก็สำหรับ5เพลงก็ที่อยากจะสื่อคือหนึ่งที่เราทำกันออกมาคือเราทำมาด้วยเพราะว่าเรารักดนตรีจริงๆแล้วก็ ทำออกมาเราก็ไม่ได้หวังว่าทุกคนจะต้องชอบหรืออะไรพวกนี้เพราะเราทำออกมาก็เหมือนแบบ เป็นความ ส่วนหนึ่งที่เรารักดนตรีแล้วก็ทำออกมาเพราะว่า อยาก เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ
พี่กบพี่กบว่าไงครับ โยนอย่างนี้เนี่ย
มันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆครับเราทำแค่5เพลงมันอาจจะดูน้อยไปแต่ถ้าเรามันคือความพอดีเท่าการเริ่มต้นของพวกเราครับและสำคัญมากคือเรามีอัลบั้มมา6อัลบั้มแล้วอยู่วงการมา15ปีแต่เจ๋งเพิ่งนับหนึ่งได้ยังไม่ถึงปีเลย มันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็หวังว่า5เพลงนี้จะต่อยอดไปถึงอัลบั้มเต็มแล้วก็อัลบั้มต่อไปในอนาคตก็หวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของพวกเราครับ
สัญญากับแฟนเพลงว่าจะไม่หายไปนานอีกจะไม่ทิ้งช่วงไนานอีกกว่าจะมามีอัลบั้มใหม่
คือตอนนี้เรามีไฟในการทำงาน มาก แล้วก็เชื่อว่าคือหลังจากโปรโมทเกือบทุกเพลงในอัลบั้มนี้นะทั้ง5เพลง ก็จะเดินหน้าลุยเพลงชุดใหม่ต่อไปครับผมครับ
จะได้อะไรบ้างคะกับ แบบว่ามีเห็นบอกมีเยอะมีนอกจากมีซีดีแล้วมีนู่นนั่นนี่เยอะแยะเต็ม
คือ
ขายของ
ในอัลบั้มที่เราวางแผนออกไปคือส่วนหนึ่งคือมันเราทำดนตรีออกมาคือมันไม่ใช่แค่เน้นแค่ดนตรีครับมันก็เหมือนแบบบันทึกประวัติการทำงานของพวกเราตั้งแต่เริ่มแรกก็ตั้งแต่เราเจอกันซ้อมด้วยกันแล้วก็เริ่มทำ demo แล้วก็ไปถึงจนกระทั่งเราเริ่มเข้าห้องอัดมันเหมือนเป็นบันทึกชีวิตนะครับชีวิตของวงเราด้วยครับผมไม่ใช่แค่มีแค่เพลงครับ
คืออัลบั้ม EP ชุดนี้ครับแดนนิมิตก็จะมี CD แล้วก็บวกกับ DVD เลยครับก็ในนั้นก็จะมีเบื้องหลัง โหยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี การเล่นสดทั้งแบบไฟฟ้าทั้งแบบอะคูสติกนี่ครับแล้วก็มี MV ทั้งหมดที่มีคือ3เพลงเลยครับก็คิดว่าน่าจะ คุ้มค่าสำหรับคนที่ซื้อไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงเดี่ยวอยู่ตรงนี้ ข้างในคือคนเดินคนเชิญนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เจ๋งค่ะเป็นคะวันนี้ความเหนื่อยความกดดันทั้งหลายปลดเปลื้องไปหรือยัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้มันไม่มีความกดดันไม่มีความเหนื่อยครับวันนี้ก็เป็นความรู้สึกแบบดีใจมากกว่าครับผมที่ อัลบั้มได้วางอย่างแบบเป็นทางการใช่ครับผมครับ
เป็นทางการแล้ว จะได้มีมา5ซิงเกิล
ใช่ครับผม
ค่ะวันนี้ได้เห็นแฟนคลับซึ่งเป็นแบบน้องหน้าใหม่ๆรู้สึกไงบ้างคะ
ก็โอ้ดีใจมากครับเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบวันหนึ่งจะมีแบบคนชอบเพลงเราแล้วก็มาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ตั้งใจมาครับผมขอบคุณมากจริงครับ
ค่ะมันมีคำอยู่ที่บอกว่าวงร็อกส่วนใหญ่ถ้าเปลี่ยนนักร้องนำแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าวันนี้เราพิสูจน์อะไรได้ไหมคะ
มันยังไม่พิสูจน์อะไรได้คือเราแค่เริ่มต้นกันนะครับแค่มากันนี้มันก็เกินที่คิดไว้เยอะมากผมก็โอ้โหมันพูดไม่ถูกครับก็ได้แต่บอกว่าโอ้ดีใจมากขอบคุณมากก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมาเยอะกันขนาดนี้ครับ
ต่อจากนี้พี่เจ๋งก็ต้องทำการบ้านมากขึ้น
ใช่ใช่ครับคือมันต้องเรียนรู้อีกเยอะครับผมเพราะผมเองก็ มันเป็นก้าวแรกครับมันต้องมีอะไรที่ต้องแบบเผชิญอีกเยอะมากครับ
นะคะโดยเฉพาะเรื่องข่าวๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เอาไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> ค่ะแต่เรื่องสุขภาพพี่เจ๋งเป็นไงล่ะคะ ปวดเจ็บ
ก็ตอนนี้ก็คงเป็นแค่เรื่องอาการหลังอย่างเดียวที่เป็นอยู่ก็มันก็ยังมีอาการนิดๆหน่อยๆแต่ก็มันก็ดีขึ้นกว่าทุกครั้งที่เกิดที่มันเป็นมาแล้วก็แทบจะสมบูรณ์แบบแต่ว่าแค่ต้องระวังทุกครั้งเวลาเราเล่นคอนเสิร์ต
ค่ะแล้วอาการหัวใจนะ
ก็ปกติดี ปกติดีครับผม
ชาวร็อกมีความรักเป็นไงบ้างคะ
ก็ เบิกบานนี้ครับมันก็มีพลังในการขับเคลื่อนต่อไปครับ
ค่ะวันนี้น้องมาให้กำลังใจไหมคะ
อ๋อไม่ครับพอดีมองเขาติดถ่ายละครครับ
ค่ะมีดอกไม้มาไหมคะ
อ๋อยังครับยัง
ให้กันนอกรอบ
แค่เขาอวยพรโอ้โทรคุยก็โอเคแล้วครับดีใจแล้วครับ
มีพลังมาเลย
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้หนวดเลยเคลิ้มเป็นพิเศษ
<laughs> เฟิร์มเยอะเลยพี่
โอ้มันดูดกขึ้น <laughs> ทำไมคะ
โอ้เขาไม่ทราบเหมือนกันพี่มัน ไม่ได้ตัดด้วยอะไรพวกนี้ <laughs> เรายุ่งมากกัน
ผอมลง เจ๋ง
ก็พยายามผอมลงกันทุกคนแหละครับเพราะว่าก็ต้องเน้นเพราะว่าไม่อยากให้กลับไปเป็นแบบรูปแบบอ้วนเหมือนตอนแรกๆกันมันใส่เสื้อผ้ากันลำบากใช่ครับ
ไม่หรอกทราบว่าตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์แชปด้วยเนี่ยค่ะ
ผมไม่หรอกครับผมว่าการ
ดูแลตัวเอง
ใช่ดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพด้วยครับ
ค่ะใส่กางเกงไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะอ่ะซิงเกิลต่อไปค่ะหลังจากซิงเกิลที่5
ก็ซิงเกิลต่อไปก็เป็นเพลงที่4เป็นดนตรีเพื่อชีวิตครับที่เรากำลังจะปล่อยต่อไปก็ เนื้อหาก็คงเป็นเรื่องราวของโดยตรงของชีวิตของพวกเรา Big Ass ด้วยเพราะว่าดนตรีมันนำพาหลายๆอย่างทำให้มาเจอทุกคนแล้วก็ มันหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเรามาด้วยมันทำให้เดินทางมาไกลคือดนตรีมันไม่ใช่แค่ดนตรีแล้วมันตอนนี้มันคือมันเป็นเหมือนแบบสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเราไปด้วยมันคือชีวิตของพวกเราอะครับ
ค่ะก็ได้รอฟังกันตอนไหนคะ
ครับ ก็คงน่าจะหลังจาก เราวางอัลบั้มไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะคุยเรื่อง MV ทำ MV กันด้วยครับผมก็ต้องอดใจรอกันสักนิดนึงครับผม
ค่ะมีคำถามจากแฟนๆมาถามว่าพี่เจ๋งอยากเล่นอยากแสดงมั้งไหมคะ
ไม่ผมไม่ถนัดนะครับผมถ้าร้องเพลงผมยังจะไม่รอดเลยครับ <laughs> เอาให้มัน
แต่ก็เล่น MV อยู่นี่คะ
นิดเดียวครับผมก็เราก็เล่นอยู่ด้วยกัน5คนนะคือถ้าให้ผมไปคนเดียวผมก็รู้สึกเขินๆกลัวมากกว่าผมไม่ใช่นักแสดงด้วยครับผมแค่ร้องเพลงผมว่ามันลำบากแล้วอยากให้มันทำให้มันดีกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับ
เล่นหนังเล่นละครก็คงไว้ก่อน
โอ้ไว้ก่อนดีกว่าครับผม ไม่มี ทางความสามารถทางด้านนั้นแน่นอน
ค่ะร้องเพลงก่อนนะสุดฝากถึงแฟนคลับนะคะวันที่25วางแผงแล้ว
ใช่ก็25นะครับก็คงจะวางทั่วประเทศแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้เห็นกันบ้างแล้วก็คงจะฝากไว้สำหรับอัลบั้มแรกในชีวิตผมเองด้วยแล้วก็เป็นการเดินทางใหม่สำหรับพวกเรา Big Ass ด้วยก็ในอัลบั้มก็ คือมันก็พิเศษตรงที่ว่ามันเป็นซีดีแล้วก็มี DVD บันทึกชีวิตเรื่องราวประวัติของเราทั้งหมดเรื่องเพลงเรื่องการทำงานใช้ชีวิตอยู่ขั้นตอนการทำเพลงทุกอย่างมันรวมอยู่ในนี้หมดก็คือได้แผ่นนี้ไปมันก็คุ้มตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเพลงแล้วมันก็คงเป็นเรื่องราวของชีวิตของนักดนตรีด้วยให้ทุกคนได้แบบได้รู้ได้รับรู้ว่ามันดนตรีมันก็เป็นอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอัลบั้มของพวกเรา Big Ass EP แดนเนรมิตครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากถึงวันเสาร์นิดนึงเลยค่ะเผื่อใครไปดู
ก็ช้างเฟส
คอนเสิร์ตใหญ่เนาะ
ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากก็ไม่ได้มีแค่พวกเราด้วยก็จะมีพี่ๆ Paradox แล้วก็ พี่ๆ Potato Body Slam ด้วย ก็วันนั้นก็คง คอนเซ็ปต์ก็คือมันน่าร็อกก็อากาศมันจะร้อนหน่อยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วก็มาร่วมสนุกร่วมมันกับพวกเราในงานวันนั้นด้วยครับผม
ถอดเสื้อกันไปเลยนะคะ
ก็ได้ครับผมเตรียมตัวมาให้
ได้ไหมคะถอดจะได้ถอดไปเลย
โอ้ไม่ดี
เอาละคะ
เตรียมตัวมากระโดดกับพวกเรา Big Ass ก็ถือว่าดีใจมากแล้วก็วันนั้นก็คือมันไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตมันก็มีการเรียนรู้ของการทำงานของพี่ๆในทีมงานวันนั้นด้วยครับผมครับผม
จะไปรอเชียร์นะคะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับ
ถ้าเขาขอถ่ายรูปกับพี่เจ๋งตอนนี้ได้ไหม
Dance, dance, dancing in the dark. Dancing.